เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผม Lucky Bow เช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมก็ขอยอมรับตรงนี้เลยว่าผมไปติดไอเกมเชี่ยนี่ ไอเกม Black Desert Online ซึ่งความจริงแล้วผมเคยเล่นในเกมนี้ตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้ว ก็คือสมัยผมอยู่ปีหนึ่ง แล้วผมก็เล่นบ้างเลิกบ้างเล่นบ้างเลิกบ้างไปไปมาๆแต่มันจะมีเหตุผลเหตุผลหนึ่งเลยครับ ที่จะทำให้ผมต้องกลับมาเล่นในเกมนี้ทุกๆครั้ง นั่นคือไอ้กิจกรรมส้นตีนนี่ มันคือกิจกรรมเป้าหมายการตามหาสมบัติในฤดูใบไม้ผลินี้ หรือก็คือกิจกรรมการหายาแหละ ถ้าใครเล่นเกม Black Desert ก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันก็คือการตามหาพวกชิ้นส่วนเศษของทำยาทั้งมานาแล้วก็ยาเลือดนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่กิจกรรมเวนเนี่ยกลับมาเนี่ย ผมจะต้องกลับมาเล่นเกมเนี่ยช่วงหนึ่งเลย เพื่อหาไอ้ยาเวนเนี่ย แล้วผมก็จะต้องเข้ามาเล่นเกมนี้แบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะ เพราะผมอยากได้ยามาก ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากได้ยางั้นเหรอ มันเท่ไงล่ะ แล้วมันสะดวกสบาย ผมไม่ต้องไปซื้อยากับ เอ็น พี ซี ผมสามารถใช้ยาขวดนี้กดตลอดชีพ โดยไม่ต้องซื้อขวดยาอีกเลย ซึ่งผมมีขวดยาเลือดแล้ว เห็นใช่ไหมสีแดงๆ ตอนนี้ผมก็กำลังมาหาชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งนะครับ ที่จะไปทำเป็นยามานา ซึ่งมันใช้หมดสามชิ้น และผมต้องฟาร์มตรงเนี้ยเนี่ย ตีมอนตรงเนี้ย ทั้งวันทั้งคืน เพื่อให้ได้หนึ่งชิ้น ในที่ของมัน ซึ่งแม่งนานมาก นานเหี้ยๆเลย ผมนับชั่วโมงได้เลยตอนผมหายาขวดแดง ผมเสียเวลาไปทั้งหมด ร้อยชั่วโมงบวกๆครับ เพราะผมหาตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่มีเศษ แม่งโคตรท้อ และมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลิกเล่นเกมเหี้ยนี่ด้วยเพราะผมฟาร์มแล้วแม่งไม่ drop แม่งโคตรเหนื่อยเลยสัส แต่ก็แหละ สุดท้ายเลิกไปกูก็เลิกไม่ขาด กูก็ต้องกลับมาเล่นในเกมเปรตนี่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต้องขอบคุณกิจกรรมนะครับ เพราะผมฟาร์มไม่กี่วันก็ drop แล้ว เยี่ยมไปเลย ค่อยหายเหนื่อยหน่อยไอ้สัตว์ โอเค พอได้มาหนึ่งชิ้น เราก็ต้องไปหาอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งมาฟาร์มตรงนี้ ผมก็ใช้เวลาหาอยู่ราวๆสี่วัน ก็เช่นเคยครับ ต้องขอบคุณกิจกรรม และขอบคุณการปรับ rate ของ พี เอ ไม่ใช่ปรับ rate สิ ต้องบอกว่าปรับการ drop เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ drop เศษถูกไหม แต่พอมันมีเศษขึ้นมา การหายาแม่งง่ายขึ้นเยอะเลย ก็มีตรงที่นี้แหละที่ผมฟาร์มจนครบหนึ่งร้อย ใช่ครับ ผมฟาร์มครบหนึ่งร้อย ใช้เวลาประมาณสี่วันนะครับ สี่วันนี่คือเล่นแบบ เจ็ดชั่วโมง แปดชั่วโมง ห้าชั่วโมง แล้วแต่อารมณ์ แต่หลักๆก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ห้าถึงแปดชั่วโมง ผมเล่นเกมเวนี่เกมเดียวนะ ห้าถึงแปด ชั่วโมงแบบ กูแทบไม่ไปไหนเลย นอกจากลุกไปเยี่ยว ลุกไปกินข้าวแค่นั้นแหละ แล้วกูต้องกลับมานั่งเล่นเกมมัน เกมมันดูดชีวิตเหี้ยๆนะ ดูดชีวิตสัสๆเลย แล้วระหว่างฟาร์มมันก็ อื้อหือ ชูมือเอา ชูมือเอา กูก็นึกว่าหยอบ ตุ้ย นึกว่า drop ยา เปล่าเลย drop เหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วเวลาฟาร์มฟาร์มก็จะต้องเจอไอ้พวกแบบ ไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ วิ่งวน loop ของกู ผมไม่ซีเรียสเรื่องการทับ loop เลยนะ ผมเฉยๆ แต่ถ้ามันเกินหน้าเกินตาเกินไป กูจะฆ่ามึง
นั่นแหละ
แบบนี้ยังไงล่ะ
ตีคนไม่ตาย
อืม อืม มึงเป็นอะไรนักหนา มึงเป็นอะไรนักหนาฮะ ไอ้น้อง ไอ้น้องชาย มึงเป็นอะไรนักหนา ฮะ ลูปมีตั้งเยอะตั้งแยะ เป็นเหี้ยอะไร ตุ้ยท้อง ตุ้ยท้อง ตายไปซะไอ้เวร ก็นี่แหละครับ
นิ่มมะ
ทับลูปอะไรไม่ว่าหรอก แต่มึงมาทับลูปตอนกูกำลังตั้งใจหายา มันน่าหงุดหงิดเว้ย เข้าใจไหม มันไม่ค่อย drop อารมณ์ก็ไม่ค่อยดีเข้าใจปะ แล้วมึงยังมาทับกูอีกอะ เนี่ยครับ ชูมืออีกแล้ว แล้วก็อีกแล้ว ในเมื่อมันชูบ่อยอย่างนี้ ผมก็เลยขอสักหน่อยแล้วกัน drop ดีอย่างนี้เราก็ต้องเอาไปตีบวกกันสักหน่อย จะได้แบบว่าเป็นคอนเทนต์นิดนึง แล้วก็ เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงมาทางไหน มึงกลับไปทางนั้นเลยนะ ไอ้เปรต โอเค ตามนั้นครับ drop ดีก็เอามาตีบวกซะ อ่า ติดด้วยสวย สองขีดเหรอจ๊ะ ติดไหม ไม่มีโยกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ปล่อยเลย สวยจ้า อ่า ต่อไป สามขีดเหรอจ๊ะ สามขีดเหรอจ๊ะ จะติดไหม ติดก็ได้เงินทอง ติดไหม อ่า ติดสวยจ้า อืม ไปต่อดีกว่า แค่สามขีดมันได้แค่พันกว่า เอ็ม เอง เออ ไอ วี ไปเลยเนี่ย เฟลก็มี ตีตีแม่งไปเถอะ เกมเฮียนี่แม่งตีบวก งั้นแหละระบบตีบวกอะ เปอร์เซ็นต์มันหลอกตาคุณ เปอร์เซ็นต์ไม่มีผลช่วยนะครับเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่ามี แต่ผมเชื่อว่าไม่มี เพราะ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็แตกกันมาแล้ว อยู่ที่ดวงล้วนๆครับ กับเกมนี้ ทุกเกมแหละ เรื่องตีบวกอะ อยู่ที่ดวง นะ เปอร์เซ็นต์มันก็แค่เห็นแล้วอุ่นใจ อ่า ตีติดว่ะ โอเค อันนี้ผมดวงดี <laughs> รวย ได้ตังค์แล้วเว้ย หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มที่มานชาวนะครับ เพื่อหาชิ้นส่วนยาชิ้นที่สองนะครับ จนครบหนึ่งร้อย จากนั้นก็ให้มาหา เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าเมรินโดล่าที่เมืองคามาซิเวียนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ นี่นะครับ เมรินโดล่า อยู่ตรงแถวๆนี้เลยนะครับ ก็เอาชิ้นส่วนหนึ่งร้อยมาคุยนะครับ มันก็จะให้เป็นส่วนผสมน้ำตาของนาคนะครับ ชื่อน้ำตาแห่งนาค หลังจากนั้นคุณก็เอามาเขย่าผสม แล้วคุณก็จะได้เป็นน้ำตาสีเลือดของนาคมานะครับ เป็นชิ้นส่วนทำยาชิ้นที่สองนะครับ ซึ่งรวมหายาหนึ่งชิ้นแรกกับชิ้นนี้นะครับ ผมใช้เวลาไปทั้งหมด หกวันได้ประมาณหกวัน ห้าถึงหกวันโดยประมาณ ก็ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ ถ้าเทียบกับสมัยที่ผมหายาเลือด ซึ่งมันไม่มีเศษไง อย่างที่บอกว่ามันไม่ drop เศษ แม่งเป็นชิ้น แม่งก็เลยนานไง แล้วกูก็เลิกเล่นไปเพราะว่ามึงไม่ยอม drop ให้กูนี่แหละไอ้เวร เชี่ยเอ้ย ไป ไปหายาชิ้นสุดท้าย และของทำยามานาชิ้นสุดท้าย คือชิ้นที่น่าหงุดหงิดที่สุดเลย เมื่อเทียบกับที่ผมหามาทั้งหมดนะ ไอชิ้นนี้น่าหงุดหงิดสุดละ น่าหงุดหงิดเพราะว่าเราต้องมาฟอกหนังอะ แล้วเศษแม่งก็ drop ยากยาก เออ เห็นเขาว่ามัน drop ยากสุดแล้วในตระกูลหายาช่วงนี้นะ น่าจะหายากสุดแล้วไม่รู้จริงหรือเปล่า บางคนอาจจะดวงดีได้เบิ้ลเม็ดสองเม็ด ผมไม่รู้ ส่วนผมสัมผัสมากับตัวเองแล้ว ผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะบอกว่า การฟอกหนังไอ้เหี้ยเนี่ย แม่งนรกสุดแล้วไอ้สัส นรกเหี้ยๆเลยอะ นรกสุดๆในตระกูลหายาเลย คือกว่ากูจะได้อะ คือกูต้อง drop เป็นก้อนไง มันชามันยังมีแบบมีโอกาส drop เป็นหนึ่งร้อยชิ้น แล้วผมใช้เวลาแค่สามวัน ทาชิล่า ผมก็ใช้เวลาแค่ไม่เกินสี่วันประมาณพอๆกัน เออ เพราะผมฟาร์มสลับไง ผมฟาร์มมันชาบ้างสลับไปทาชิล่าบ้างสลับไปสลับมาอย่างเงี้ย ผมยังได้เศษตั้งเจ็ดสิบแปดสิบอะ ในสองสามวันที่หา เออ แต่มีที่เหี้ยเนี่ย ตั้งแต่กิจกรรมมาจนกิจกรรมหมดแล้วก็จนวันวันที่ drop อะ ที่ drop เป็นก้อนมานะ กูได้แค่สามสิบเอ็ดเม็ดเอง เศษมันอะ ไอ้เหี้ยมันออกยากเกิน แต่สุดท้ายด้วยความตั้งใจหาของเรามันก็ drop ก็โอเคก็จบไปนะครับ เราก็ได้ยามานามาเป็นของเรา เป็นที่เรียบร้อย ชื่อขึ้นเซิร์ฟโคตรเท่ลักกี้บาว ก็นั่นแหละครับ ก็นะ หายาสองอย่างของผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คอนเทนต์นี้ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย <sighs> ก็จบกันไปแล้วกันนะครับกับ คอนเทนต์หายาแล้วก็ คำถามที่คุณผู้ชมบางท่านถามว่าผมหายไปไหนมานะครับ ก็นี่แหละครับ ผมหายมาติดไอ้เกมเวนนี่ แล้วก็น่าจะเล่นเกมนี้ไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะเป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับการกู้ของตัวละครผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าของผมปัจจุบันเป็นยังไงนะ ซึ่งอันนี้คือของที่ผมไปกู้มาได้นะ ตอนแรกนี่คือแบบ แหกหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย เพราะผมขายกินหมด เพราะผมจะเลิกถาวรไปรอบนึงแล้วไง ก็เลยขายแดก ตีเล่นโยนทิ้งขายแดกอะไรก็ว่าไป จนของผมเนี่ยเหลือแค่นี้ปัจจุบัน เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่นี้แหละ ยังดีมีบุญเก่าเหลืออยู่ครับ มีซาก้ากับภูทุมวี แค่สองอย่างครับ เหลือแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ เป็นทูบัลล่าไปแลกมาหมดเลย นะ ก็ ตัวละครผมจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ